สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ 5 ทางเลือกมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ลิเวอร์พูล มีโอกาสสอยมาร่วมทีม เชลซีคว้านิวดร็อกบา 35 ล้านปอนด์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ 5 ทางเลือกมิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูล มีโอกาสสอยมาร่วมทีม เมื่อเร็วๆนี้สื่อหลายแห่งพร้อมใจกันรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อยู่ระหว่างเร่งเจรจาปิดดีลคว้ามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง แต่ยังไม่ชัดเจนว่านักเตะคนดังกล่าวจะเป็นใคร อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ว่ากองกลาง 5 รายต่อไปนี้ อยู่ในลิสต์รายชื่อที่ลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวมาร่วมทีม จะมีแข้งรายใดบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ 1. เอเดสัน จากอาตาลันตาแฟนบอลลิเวอร์พูลคุ้นเคยกับชื่อเอเดสันเป็นอย่างดี หลังจากห้องเครื่องทีมชาติบราซิล ลงเล่นทั้ง2เกม ในศึกยูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้าย เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งพลพรรคหงส์แดง ตกเป็นฝ่ายตกรอบด้วยผลสกอร์รวม1-3 ดาวเตะวัย 25 ปี อยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลมาสักพักแล้ว และตรงสเปคทุกอย่างตามที่บอร์ดบริหารหงส์แดงมองหา ทั้งเรื่องของอายุที่กำลังพอดี ความสามารถ ประสบการณ์ในเวทีใหญ่และมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ อตาลันตา ยินดีจะปล่อยเอเดสันออกจากทีม หากได้ค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ และหากลิเวอร์พูล ปล่อยตัวเอนโดออกไปนั้น แข้งแซมบ้ารายนี้เป็นตัวแทนที่เหมาะสมอย่างยิ่ง 2. เจ้าโกเมส จากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ โกเมสอายุเพียง 23 ปีแต่ถือเป็นหนึ่งคนสำคัญ ของกองกลางทีมชาติบราซิลยุคนี้ และในศึกโคปาอเมริกา 2024 ที่ผ่านมา กองกลางจากวูฟแฮมตัน ลงเล่นเป็นตัวจริงให้พลพรรคเซเลเซาครบทุกเกม ก่อนจะตกรอบรองชนะเลิศหลังพ่ายอุรุกวัย โกเมสถือเป็นเครื่องจักรในการเข้าสกัดบอลอย่างแท้จริง โดยมีค่าเฉลี่ยเข้าสกัด 4.35 ครั้งต่อ 90 นาที และอยู่ในอันดับสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน จากบรรดาสโมสร 5 ลีกชั้นนำของวงการฟุตบอลยุโรป โกเมส ถนัดเล่นในบทบาทกองกลางตัวทำลายเกมแต่อาจมีความสามารถในการเล่นเกมรุก ด้อยกว่ามิดฟิลด์คนอื่นๆของลิเวอร์พูล แต่ก็เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งสไตล์ที่หงส์แดงชุดปัจจุบันขาดหายไป 3. มาร์ติน ชูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดัด หลังจากโรดรี้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของศึกยูโร 2024 แฟนบอลอังกฤษเชื่อว่า โอกาสในการชนะสเปนของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่หลังจากที่ชูบิเมนดี้เข้ามาทำหน้าที่แทนนั้น กลับกลายเป็นว่า เกมกลับไปเป็นของสเปนอย่างสมบูรณ์ ชูบิเมนดี้โดดเด่นมีความคงเส้นคงวาครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยม และไม่เกรงกลัวเมื่อต้องเข้าปะทะกับคู่ต่อสู้ แต่ลิเวอร์พูลอาจต้องพิจารณาคือสถิติของเจ้าตัวไม่ดีเท่ากับผู้เล่นคนอื่น เช่น การจ่ายบอลไปข้างหน้า 62% และจ่ายบอลสำเร็จเพียง 69% ต่อเกมเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ดาวเตะวัย 25 ปี มีประสบการณ์ในการเล่นระดับสูงกับเรอัลโซเซดัดเกือบ 200 เกม ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลเช่นกัน ในการมองหาห้องเครื่องคนใหม่ 4. อลันวาเลล่าจาก FC ปอร์โต วาเลล่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และสร้างความประทับใจให้กับปอร์โตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นไป 44 นัดในทุกรายการ และหนึ่งในไฮไลท์ของฤดูกาลคือ ฟอร์มของเจ้าตัวที่ช่วยให้ทีมเอาชนะอาร์เซนอล1-0 ในรอบ 16 ทีมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แม้ปอร์โตจะตกรอบด้วยการดวลจุดโทษในเลกที่ 2 แต่วาเลล่าแสดงให้เห็นว่า เขาสามารถก้าวขึ้นสู่การเป็นระดับท็อปได้ และฝีเท้าของเขาสามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆ ซึ่งแน่นอนว่าโปรไฟล์ของเจ้าตัวคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลมองหา วาเลล่าอายุเพียง 23 ปี แต่มีความเป็นผู้ใหญ่เต็มเปี่ยม และถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ แต่เชื่อว่าอีกไม่นาน เจ้าตัวจะได้รับใช้ทัพฟ้าขาวอย่างแน่นอน 5. โจชัวคิมมิชจากบาเยิร์นมิวนิก หลังจากคว้าแชมป์เมเจอร์ 13 รายการกับบาเยิร์นมิวนิกตลอด 8 ปีที่ผ่านมา คิมมิชอาจถึงเวลาแล้วที่ต้องมองหาความท้าทายใหม่ และบางทีการไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นปลายทางที่น่าสนใจสำหรับดาวเตะชาวเยอรมันวัย 29 ปีเช่นกัน ลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างอาเดรียน ติอาโก อัลคันตาลาและโจเอล มาติปออกไปหมดแล้ว และคุณสมบัติทั้งหมดในตัวคิมมิชทั้งประสบการณ์ จิตใจที่แข็งแกร่ง เทคนิค และความสม่ำเสมอ ก็คือสิ่งที่พวกเขามองหา โดยล่าสุด ฟลอเรียน เฟตเทนเบิร์ก นักข่าวคนดังจากสกายเยอรมันระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน 5 สโมสรที่กำลังพิจารณาจะเซ็นสัญญากับคิมมิชที่เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเพียงปีเดียว เชลซีคว้านิวดร็อกบา 35 ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่า เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซามู โอโมโรเดียนกองหน้าวัย 20 ปี จากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมแล้ว และเตรียมจะนัดวันตรวจร่างกาย และเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไป หลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมาแอตเลติโกมาดริดเรียกว่า ทุ่มกระเป๋าฉีก ในการคว้าสองหัวหอกมาร่วมทีม ทั้งฮูเลียน อัลวาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอเล็กซานเดอร์ ซอลอตจากบียาเรอัล ซึ่งทั้งคู่มีค่าตัวรวมกันสูงกว่า 100 ล้านยูโร นั่นจึงเป็นเหตุให้ทีมตราหมีตอบรับข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์หรือราว 40 ล้านยูโรของเชลซี ในการปล่อยตัวซามูโอโมโรเดียนกองหน้าดาวรุ่ง ที่ฤดูกาลก่อนบุกปล่อยตัวให้อาราเบสยืมไปใช้งาน มาค้าแข้งยังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยนักเตะสามารถบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับสิงห์บลูได้แล้ว โดยนักเตะจะเซ็นสัญญายาว 7 ปี อย่างไรก็ตามเชลซีเองก็จะปล่อยตัวคอเนอร์กัลลาเกอร์กองกลางเด็กปั้นของสโมสร สลับขั้วไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริด ด้วยค่าตัวราว 12 ล้านยูโร โอโมโรเดียน เป็นกองหน้าวันคิดที่ว่ากันว่า จะก้าวขึ้นมาเป็นหมายเลข 9 คนใหม่ให้กับทีมชาติสเปน ด้วยการที่มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่ง คล้ายคลึงกับตำนานของสิงโตน้ำเงินคราม อย่างดิดิเย่ ดร็อกบา ทำให้เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว4 นัด ทำได้ 1 ประตู โดยฤดูกาลก่อนเจ้าตัวทำไป 9 ประตู ในศึกลาลิก้าสเปน ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ